คุณผู้ชมคะหลังจากที่แยกวงกันไป Room39 ก็ตกเป็นข่าวเมาส์ข่าวลือนะคะ
โอ้โฮสนั่นเลยแหละ
ถึงสาเหตุการแยกวงกันในครั้งนี้
คือวงแตกบ้างอะไรบ้าง
ถูกต้องล่าสุดค่ะเราได้เจอตัวทอม
ค่ะ
Room39 อดีตสมาชิกวง
อืม
Room39 นะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็บ่ายเบี่ยงเลี่ยงสื่ออยู่หลายครั้ง
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้เจ้าตัวมาปรากฏตัวในกิจกรรมคอนเสิร์ตที่จังหวัดภูเก็ต
อืม
ซึ่งครั้งนี้ตอนแรกเนี่ยหนุ่มทอมและทีมงานก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดในประเด็นนี้สักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ใจอ่อนยอมเผยความรู้สึกในใจแม้จะไม่ได้ลงรายละเอียดถึงปัญหาวงแตกก็ตามค่ะ
อืม
เราก็คุยกันบ้างอยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆทีเราก็ยังแบบว่าร่วมงานกันได้ถ้าต้องร่วมงานกันอะไรแบบนี้ความสัมพันธ์กับวงอ่ะผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์มากกว่าวงนะ คือบางทีอย่าไปนั่งโฟกัสว่าแบบว่ามีวงหรือไม่มีวงไม่ทำงานด้วยกันแล้วไม่เป็นเพื่อนกันหรอแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันผ่านจากการคุยกันแล้วแหละ ถ้าเกิดเราออกมันก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนเราต้องออกไปด้วยนะ เขา happy ที่จะทำตรงนี้ก็จริงๆเราก็คงเวลา ภายภาคหน้ามันจะเป็นยังไงผมว่าเดี๋ยวมันก็คงปล่อยให้มันเป็นไปดีกว่าการที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็เป็นสิ่งที่ดีก็ได้ลองออกมาจาก safe zone บ้างแต่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะการที่แบบว่าเราออกมาตรงนี้แล้วแบบว่า ต้องมาทำคนเดียวหรือว่า ทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าทุกๆอย่างเพลงหรือว่าทุกอย่างมันเป็น asset ของ3คนอยู่แล้วแหละผมไม่ได้ว่าจะต้องผมเอามาใช้ประโยชน์คนเดียวหรือว่าผมจะไม่ใช้แล้ว เขาสองคนจะมีสิทธิ์ใช้อย่างเงี้ยเราไม่มานั่งคุยตรงนั้นให้มันเป็นปัญหาดีกว่ามันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเองอะ
ถึงแม้ว่าจะแยกวงกันไปแต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนึงวันหนึ่งมันก็อาจจะกลับมาร่วมงานกันได้อีกครั้ง
ใช่ ค่ะ คือตอนนี้เขายังมีงานร่วมกันอยู่นะสำหรับงานที่ยังคงแบบค้างคากันอยู่ก็ยังร่วมงานกัน่ได้ตามปกตินะคะมันก็เป็นเรื่องของส่วนตัวในการแบบอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอะไรต่างๆให้กับตัวเองของแต่ละบุคคลด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนวงนี้ก็ไม่เป็นไรก็ชื่นชอบศิลปินชื่นชอบวงก็ติดตามผลงานกันไป
ใช่งานเก่าๆ ใช ค่ะ ใช่ เราก็ยังได้ฟังเพลงของเขาอยู่เรื่อยๆ
ใช่แล้วนะคะ